พื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลมีความโดดเด่นของภูมิประเทศแบบคลาส เกิดจากการละลายของกลุ่มหินที่สามารถละลายน้ำและกัดกร่อนชะล้างของน้ำที่มีสภาพเป็นกรดอ่อนๆ ทำให้เกิดรูปร่างสูงต่ำ ผิวขรุขระ หน้าผาสูงชัน นำไปสู่การเกิดหลุมยุบระบบธารน้ำใต้ดินและถ้ำต่างๆ จนเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ น้ำตกวังสายทองเป็นน้ำตกที่มี หก ชั้น เกิดจากลำธารที่ไหลผ่านเทือกเขาหินปูน มีทำนบลดหลั่นสวยงามเดินแล้วไม่ลื่น เพราะมีการสะสมของคราบหินปูนเป็นจำนวนมาก ถ้ำภูผาเพชรเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ในยุคออโดวิเชียน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปี มีความงดงามของประติมากรรมถ้ำ พบซากดึกดำบรรพ์ รวมทั้งยังเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ถ้ำเจ็ดโคตรมีลักษณะเป็นถ้ำธารลอดคล้ายอุโมงค์ มีสัณฐานถ้ำที่โดดเด่นเจ็ดลักษณะ และเป็นพื้นที่ล่องแก่งที่มีชื่อเสียงในอุทยานธรณีโลกสตูล นอกจากนี้ยังมีถ้ำระฆังทองที่มีหินย้อยรูปทรงคล้ายระฆังในยุคออโดวิเชียน และพบหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์โบราณ และยังมีแหล่งเรียนรู้ลานหินป่าพล ที่อยู่ในโรงเรียนบ้านป่าพล พบก้อนหินชั้นหินปูนที่แสดงโครงสร้างของสาหร่ายสโตมาโตไลท์ ผู้ผลิตออกซิเจนที่เปิดทางให้สิ่งมีชีวิตชนิดแรกๆของโลกเกิดขึ้น อีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาด คือบ้านพิพิธภัณฑ์รากไม้ของคุณลุงประเสริฐคงทวี ที่ขุดรากไม้ในดินมาประดิษฐ์เป็นเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่ง โดยเก็บสะสมไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบอนไซ ที่นำเอาต้นไม้ใหญ่หรือไม้ประดับมาดัดและจัดรูปทรง ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดในระดับประเทศ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนตุ๊กตามะนิ และรับประทานอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อ จากแม่บ้านกลุ่มด้ายทองตัดเย็บชุมชนถ้ำภูผาเพชร ปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปเช็คอินที่ถนนสวยสตูล รางวัลชนะเลิศระดับประเทศจากกรมทางหลวง ภูมิประเทศที่โดดเด่นแบบคลาสในอุทยานธรณีโลกสตูลก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชุมชนทุกมิติ ควบคู่กับการอนุรักษ์อย่างยั่งยืน